สิทธิพิเศษ สอวน ได้อะไรบ้างครับ
อ่าอย่างแรกเลยนะครับ สามารถยื่น portfolio รอบหนึ่งได้หลายที่เลย มหาลัยชั้นนำทั่วประเทศมีอะไรบ้าง หนึ่ง แพทย์ศิริราชนะครับ แพทย์มช แพทย์มขนะครับ ส่วนจุฬาเนี่ยได้ทั้งทันตะเภสัชวิศวะ วิทยา เยอะมาก แล้วก็มหาลัยชั้นนำอื่นๆทั่วประเทศนะครับ อันนี้แค่ข้อแรกนะ ข้อที่สองคือน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยบางคนไม่ได้อยากเรียนในไทยใช่ป่ะเออสามารถรับทุนโอลิมปิกนะครับไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้ถึงปริญญาเอกเลย อย่างพี่แม็กเนี่ยก็รับทุนนี้มานะครับไปเรียนปอตรีและปอโทที่มหาลัยสแตนฟอร์ดอเมริกานั่นเองนะส่วนท้ายที่สุดถ้าน้องไม่ได้ทุนไม่ได้อะไรเลย แต่น้องก็ยังได้ความรู้ประสบการณ์มิตรภาพจากค่ายถูกไหมเออพี่แม็กเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขมากๆเวลามองย้อนกลับไปใน ความทรงจำของค่ายสอวนดังนั้นถ้าใครยังลังเลอยู่เรื่องการสอบสอวนนะพี่แม็กแนะนำเลยให้สมัครนะครับส่วนถ้าใครสมัครเรียบร้อยแล้ว ยังไม่มีตัวช่วยไม่รู้จะเดินยังไงอ่ะพี่แม็กขอฝากคอร์ส เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับเป็นตัวช่วยให้กับน้องๆแล้วกันนะครับ